สบายดี FC ทุกถูกทานโบวเกาหรือว่าไม่มาพบพกับอีโบชันแนลเป็นเส้นเคยนอมืมอนีโบมีอันกุ้งแซน้ำป่ามานำเสนอเดือดทำผุสมเพราะว่ามือนี้เป็ดตลาดไปเห็นกุ้งสดๆไม่ๆหมเนาะอันแฟนโบเพิ่นเอามานอย่างกุมาต้มใส่กับสลัดเพิ่อนะนะสลัดอันหมักไม้สลัดผัก,พกเพิแหละโบก็เลย อันขอเพื่อนมาหกโตเนาะหกเจ็ดโตนี่แหละอันยังใสๆอยู่เลยสดออเทอวาละกะมาอันเซน้ําป่าเนาะทันูุสมเอ้ยมาเซน้ําป่าไว้แล้วใส่ในตู้เย็นไว้แล้วต่อไปก็มาพบพ่อกับน้ําเจอันทะเลเนาะน้ําเจอัวซีฟู้ดของอันอย่างเกาะของอันเซฟไงของโบยูทีอหาหารไทยที่ว่าโบเฮดเรียก e เนะกาะกะมีเลยออกมาอัน ถึงว่าสีเขียวๆจังสิแต่ว่าเจ๋วสุดๆเลยเด้อทันผุ้สมเด้อนี่ใสกระเทียมได้หลายเข้ากันกับอันกุ้งแซน้ำปลาของโบขนาดเลยเนาะเข้ากันขนาดกับกุ้งแซน้ำปลาของโบสุดๆเลยเดอ้อเอามาโวยใสกุ้งแซน้ำปลาของโบเนาะตอนนี้กุ้งแซน้ำปลาโบก็เซน้ำปลา,าไว้สักผักหนึ่งแล้วนะแล้วก็เอามาใสเลยนี่มาใสเอามาโวยใส่อู้ เห็นบอกเป็นกะแซ่บบอท่านผู้ชมเอ้ยนี่นะเห็นบอกมากินแก้มเหล้าแก้มเบียร์กระแซบกินกับข้าวกระแซบกินกับอย่างกระแซบเนาะนี่มะกัดกับผักเอามีผักแน่มักเผ็ดแดงอย่างมะกัดใส่นี่แห้งแซ่บเป็นบุตรกรแซ่บบุท่านผู้ชมมาเด้อมากินกันน้ำกันน้ำโบเด้ออันกระซีเว้าโบคอดเว้าโบคองป่านไหนน้องท่านผู้ชมโดนๆกระซีได้มาเห็ดขิดเดง เือหนึ่งสองเธอเนาะหลักก็บโบต้องว้าวอย่างไรมาเริ่มกินกันเลยตอนแรกแฮกมานี่แซ่บขนาดเลยท่านผู้ชมน้ำเจลอันน้ำเจลส้มหรือว่าน้ำจิ้มสามรสเนาะของอันตายกาเจาหรือว่าหัวหน้าโบเนาะเป็นเห็ดนะแซ่บแซบท่านผู้ชมเอ้ยแซ่บขนาดเลยสม้มนัว หวานส้มนัวพอดีเป๊ะเลยทผบุสมกลิ่นกับกุ้งแซน้ำปลาของโบเข้ากันสุดอกสุดใจทผู้สมเอ้ยแซบคักแซบแน่นัวจนอดอันใส่ติ่งบุ่งเลค่ะเฮ้แซบคักแซบแน่แล้วก็อันกุ้งของโบเนาะสดแท้สดหวา,านทผบุสมเอ้ยเห็นบอกว่ามาโบภาคมาไก่น้ำตาน้ำลายแตกน้ำลายไหลเห็นบเบ้าภาคไปกะน,น้ำลายไหลน้ำทผู้สมเอ้ย อืมนี่ออยังโบโ่พอหูบเลยค่ะเห็นบอแซบสุดๆขันมากกบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตา,ามเพื่อเป็นกำลังใจโบนะเด้อบอกหักเป็นอันเมืม่อทุกคนเด้อสำหรับคลิปนี้สบายดีบายบาย